เวกในหลุดท่านโอนเผยสาเหตุบินกลับไทยออกัสเจ็7 2023คลายข้อสงสัยวงในหลุดป่า เฉลยชัดท่านอ้นวัชระเรศรู้แล้วอึ้งปลับไทยเพราะเรื่องนี้วันที่7กรกฎาคม2566วาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวชื่อดังรายงานว่าท่านอ้นวัชระเรศวิวัชรวงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเาากล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรกพร้อมกับมีภาพของท่านก้นที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับ ทั้งนี้วาสนานาะน่วมเผยว่าการเสด็จกลับประเทศไทยของท่านอ้อนนั้นเป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับคนไทยในหมู่คนไทยในสหรัฐอเมริกาและหลังจากนี้น่าจะมีเรื่องดีๆตามมาท่านอ้อนวัชเรศวิวัชรวงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาพูมธพลอดุล ยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรปัจจุบันพำนับอยู่ณกรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งวงในได้มีการเผยสาเหตุของการกลับมาครั้งนี้คือการเสด็จกลับมาเยี่ยมเยือนประเทศไทยหลังจากที่ไม่เคยได้เหยียบแผ่นดินขวานทองเท่านั้น yeah all i need are some better days cause all i want and i pray i believe in the better